โอ้โหย นี่
พ่อคะทำอะไรน่ะ
ไอ้พวกเด็กโง่ ใครจะอยากแบ่งให้แกกินเล้าฉันจะกินคนเดียวต่างหากล่ะ
อืม
คือเหมือนพ่อกำลังจะกินพิซซ่าแต่พ่อไม่แบ่งให้พวกเรากินเลยค่ะ
ฮะ พ่อเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
โอ้ ผมไม่ได้กินอะไรทั้งหน่อยคุณ
คุณพ่อกินพิซซ่าใช่ไหม
ซื้อพิซซ่ามา ก็ต้องกินคนเดียวสิเว้ย <laughs> ไม่ต้องแบ่งใครโอ้ย
โอ้โหย นี่
พ่อคะทำอะไรน่ะ คือว่าหนูหิวข้าวน่ะ
ไปกินในครัวเลยลูกไป
ค่ะปะ
ไอ้พวกเด็กโง่ ใครจะอยากแบ่งให้แกกินเล้าฉันจะกินคนเดียวต่างหากล่ะ
อืม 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 อร่อย
เธอเห็นนั่นไหมพ่อกำลังจะกินพิซซ่าแหละ แล้วทำไมพ่อไม่ให้พวกเรากินด้วยอ่ะ พ่อก็คงมีเหตุผลของพ่อนั่นแหละ ฉันว่าเราต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่แล้วล่ะ อืม แม่คะ
อ้าว อะไรเหรอลูก
คือเหมือนพ่อกำลังจะกินพิซซ่าแต่พ่อไม่แบ่งให้พวกเรากินเลยค่ะ
ฮะ พ่อเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ แม่ไม่คิดเลยนะเนี่ย
จริงค่ะคุณพ่อไม่คิดจะแบ่งให้พวกเราเลย
ป่ะ งั้นแม่พาไปจัดการ
ปะ
ป่ะ คุณ นั่นคุณกินอะไรอ่ะ
โอ้ ผมไม่ได้กินอะไรทั้งหน่อยคุณ
คุณพ่อกินพิซซ่าใช่ไหม
ทำไมคุณแอบกินพิซซ่าคนเดียวไม่แบ่งครอบครัวล่ะคุณ
คุณรู้แล้วสินะว่าผมแอบกินพิซซ่า
ใช่ค่ะมันกินได้ตั้งหลายคนเลยนะแล้วทำไมคุณพ่อถึงกินคนเดียวล่ะคะ
ปิ่นมุกใบหยกพ่อขอโทษนะลูกผมขอโทษนะคุณ ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
คนที่เป็นพ่อเป็นแม่น่ะ ต้องนึกถึงลูกก่อนเสมอ แต่นี่สิคุณกินคนเดียว คุณไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นพ่อเลยนะ
ใช่ค่ะคุณพ่อคุณพ่อต้องปรับปรุงตัวแล้วนะคะ
ต่อไปนี้พ่อจะคิดถึงครอบครัวเป็นหลักและจะนึกถึงทั้งคุณทั้งลูกก่อนเสมอ
ต่อไปนี้คุณก็เลิกทำแบบนี้ได้แล้วนะคุณ พวกเรายกโทษให้
อ่ะกินเลยลูกกินเลย
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมปิ่นมุกใบหยก
อื ม
อืม เดี๋ยวครั้งต่อไปพ่อจะซื้อมาแบ่งให้ทุกคนกินแบบนี้เลย เย
เย้
้
สัญญานะคะพ่อ